สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้โชคดีมากวันนี้ได้มาทัน เจ้าหน้าที่นะคะ เก็บผักตบผักชวากันท่านผู้ชม ว้าว จากที่ตุ้มปล่อยคลิปไปหลายคลิปนะคะว่าผักตบผักชวาเยอะมากในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แยกวัดพนัญเชิงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังเก็บ กำจัดผักตบชวานะคะ เรามาชมด้วยกันเลย หนาแน่นสักหน่อยนะคะ จุดวัดพนัญเชิง เพราะว่าจุดนี้จะเป็น น้ำวนนะคะ ผักตบผักชวาไหลมาจากแม่น้ำป่าสักซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีบ้างนะคะ ไหลขึ้นไหลลงตามกระแสน้ำน้ำขึ้นน้ำลง วันนี้เราก็มาเห็น การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ เก็บผักตบผักชวาค่ะท่านผู้ชม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาว้าวมีเรือแบบนี้ด้วย ที่ข้างเรือเขียนว่า กรมโยธาธิการ ผังเมืองนะคะ เยี่ยมมาก เขาบอกว่ามันเป็นอมตะผักตบผักชวา มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าเป็น อมตะเป็นอะไรนะ เป็นปีศาจผักปีศาจเก็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด มันเจริญงอกงามง่ายมากๆจริงๆนะคะ ถ้า ท่านใดมีหนทางที่จะเอาไป แปรรูป ทำปุ๋ยทำตุ้มเห็นนะใน บางที่นะคะ เขาเอาใบผักตบผักชวาไปทำจานนะคะท่านผู้ชม ไปจานเป็นปั๊มขึ้นลูกเป็นจานเนาะ ดีมากๆแล้วแต่ละใบนี่ลวดลายไม่เหมือนกันเลยนะคะท่านผู้ชม จุดที่หายากก็คือหายากจริงจุดไหนเยอะก็เยอะจริง แต่เขาบอกว่ามันเป็นฤดูกาลค่ะท่านผู้ชม ฤดูกาลของผักตบผักชวา ชมเจ้าหน้าที่ทำงานกันนะคะ เก็บได้เยอะเลยขึ้นหลุยๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็นสายพานดึงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปอัดอัดอัดไปอยู่ท้ายเรือ ต้องเรียกเป็นเรือแล้วกันเนาะ เรือผักเก็บผักตบผักชวาแล้วกันนะคะกำจัดผักตบผักชวา ขับเคลื่อนคล้ายๆกังหันท่านผู้ชม อ๋อปุ๊บ แล้วก็ไปอัดกันอยู่ท้ายเรือนะคะ อัดแบบบีบๆนิดนึงไม่ได้บีบจนช้ำเนาะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยววันนี้ลมไม่แรงสักเท่าไหร่ ใบพัดนะคะ เก็บขึ้นมาก็จะมีขวดนะคะอาจจะมีขวดมีขยะ เราเจออะไรเอ่ย เจออะไรคะ เขาจะยินตุ้มไหม เขาแหวก บางทีนกก็มาทำรังนะคะท่านผู้ชม นกเนาะพอมาลอยอยู่นานนกก็เห็นนกลงมาที่ผักตบชวาเยอะมาก บางทีก็ลอยมา จากหลายที่นะตุ้มเห็นอย่างนี้ก็เป็นนกกระยาง แล้วก็นก เอี้ยงท่านผู้ชม เมฆหาอะไรเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะเจอไหม แล้วนู้นก็มีนกกระยางอยู่2ตัวนะคะ จะมีปลาติดขึ้นมา <laughs> ขวดพวกขยะก็มีลอยนะคะท่านผู้ชมขวดน้ำขวดพลาสติกขวดแก้วประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นอุปสรรคในการเก็บผักตบผักชวานะคะ หาอะไรคะคุณ ปลาเหรอเขาไม่ได้ยินตุ้มหรอกเครื่องเรือดังมาก อ๋อ เขาอยู่กับเครื่องเนาะแต่เราอยู่ตรงนี้ อาจจะมีปลา ติดไปพานขึ้นมาบ้างก็มีนะคะ ขับเคลื่อนด้วยเหมือนกังหันลมท่านผู้ชมเป็นใบพัด ว้าว อุ้ยนกเอี้ยงบินออกจากกอที่เขากำลังเกตเรียกเกตแล้วกันเนาะคุณเอาบินออกไปนะคะตรงนั้น ผมก็ห่วงกลัวบางทีก็มาทำรังมาไข่มานอนมาแบบลอยมา เป็นวันๆนะนกต้องเห็นนะคะบินเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมนก เอี้ยงตั้งหลายตัวนะ3 4โอ้6 7ตัวท่านผู้ชมเอี้ยงแล้วตรงนู้นก็มีนกกระยางอีก2ตัว รอกินปลาเล็กปลาน้อยเนาะ เรือรับลอยอังคารนะคะท่านผู้ชมสะดวกก็มาลอยอังคารที่อยุธยานะคะ ไม่ต้องไปลอยถึงแม่น้ำโขงไม่ต้องไปลอยถึงทะเลนะคะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายลดเวลาด้วยเนาะมาอยุธยานะคะเรือรับลอยอังคารเยอะมากนะวัดพนัญเชิงก็มีอยู่หลายลำนะคะท่านผู้ชม ตุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะแนะนำเสนอแนะนำได้นะคะ ที่ตุ้มเห็นนี่เก็บผักตบผักชวารู้สึกว่าครั้งแรกไม่ได้มาเจอ ได้ถ่ายภาพแบบนี้นะคะแต่ให้ตุ้มดูฝั่งนู้นนะคะเนี่ยถ้าไปเทไว้ตรงนั้นนะเต็มเลยทำแห้งหมดเลยนะผักตบผักชวา วันนี้ก็โชคดีมากๆที่มีโอกาสมาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะคะว่า อยุธยามีเครื่อง เห็นครั้งแรกค่ะมีเครื่องเก็บผักตบผักชวาด้วย เนาะแต่เก็บตรงนี้ทั้งวันก็ไม่เสร็จ3 วันเลยแล้วไหลมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยไหลมาจาก แม่น้ำป่าสัก ฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วก็ฝ่ามือของกล้อง จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะดูผักตบผักชวาด้วย ลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม จุ๋มอยู่ ยืนอยู่ฝั่งเกาะเมืองอยุธยานะคะป้อมเพชรนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ป้อมเพชรก็จะมีงาน ยังไม่ทราบนะว่ามีงานอะไรกำลังมาทำ ตกแต่งกันอยู่นะคะเป็นซุ้ม ประสบมาเที่ยวอยุธยานะคะ นี่ เรือ มี FC ท่านหนึ่งก็สอบถามเข้ามาว่าแม่ตุ้มเรือรับนักท่องเที่ยวราคาเท่าไหร่ นั่งได้ยังไงนะคะนั่งก็มีลำเล็กลำใหญ่ท่านผู้ชม800 บาทนะคะ800 บาททุกลำราคาเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเรือหางยาวแล้วก็มีเสื้อชูชีพไปใส่นะคะ ลำนู้นฝั่งวัดนู้นใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลยเสื้อชูชีพก็มีหลายสีนะคะสีน้ำเงินสีส้ม สีเทาๆ800 บาทค่ะราคารับนักท่องเที่ยวที่รอบเกาะเมืองอยุธยานะคะราคาคนไทยราคาต่างประเทศเท่ากันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าราคารับลอยอังคารนี้ตุ้มยังไม่ได้สอบถามนะคะมาตกลงราคากับพี่ๆที่ให้บริการได้หน้าวัดพนัญเชิงนะคะ เรือหางยาววิ่งมานู่นลำรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายจุดค่ะเรือรับท่องเที่ยวไม่จำเป็นจะต้องมาที่วัดพนัญเชิงนะคะตรง ใกล้ๆหัวรอค่ะวังจันทร์เกษมนั่นก็มีเยอะมากเลยเยอะมากๆเลยจุดนั้นนะคะ ตรงวิไลต่อเรือนะคะ หลายท่าค่ะแล้วก็ให้ร้านอาหารโทรเรียกให้ได้แต่ว่าก็จะชาร์จราคาขึ้นมาอีกสักหน่อยอาจจะเป็น จาก800เป็น 1,100 ถึง 1,300 นะคะสะดวกก็มาเรียกเอาเองเนาะถูกกว่า <laughs> ถูกกว่านะคะ จุ้มขอบคุณทุกท่านนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เรือ เก็บผักตบผักชวาวิ่งไปหน้าวัดแล้วนะเขาคงเก็บอยู่แถวนี้เพราะว่ามันจะมาออยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยท่านผู้ชมผักตบผักชวา บางวันก็ดูหนาแน่นบางวันก็ดูน้อยนะคะ ลักษณะตามน้ำขึ้นน้ำลงค่ะบางวันก็แบบโอ้โหแน่นมากวันนี้ถือว่า ชาวเรือเดินทางได้สะดวกนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่มาทำการเก็บ ผักตบผักชวานะคะ ไปแล้วนะคะขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆรวยๆ ถูกซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย <laughs> เล่นหุ้นก็ขอให้หุ้นขึ้นนะคะ ไปแล้วนะคะ